แต่ ตัวเกียว Musik ก็จะอันจอบที่ซอยจะเป็นแม่บ้านสิบ่ได้ สามมือบายบาย
ก็ดีแล้วต้องมีคนจับผิดนะ
ซักผ้าเอาไปเล่นดอกซักผ้าให้ออกกำลังกายตัว ประกันคุ้มอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใบบางจักเดือนนี่เดี๋ยวพอต้องเฮ็ดบางไหนดีๆพอจะมีผลบางจักเดือนนี่ก็ได้ใส่เลย
มันใส่ไปใส่ได้อยู่อะไร
อันไม่ต้องยุ่ง
ก็แก้เคล็ดไงก็ใช้ครั้งนึงมันจะไม่ได้ใช้อีกแล้ว
เออไม่ต้องใช้ชีวิต
เราใส่สามเถื่อ
ฉันก็บ่ใส่เรือประกัน
น้ำตาลเป็นรูปเดียวกันกับแม่คล้ายๆกัน ที่มันบ่ไม่แห้งนะมันมาเอง ฉันบ่อยากบอกเบอร์ที่ซื้อหมอบอกรายละเอียดฉันบ่อยากรายงานที่ซื้อ
คอเลสเตอรอลสูงไหมครับ
ไม่อยู่ในในเกณฑ์ดีน้ำตาลดี
บอกบอหมอว่าคอเลสเตอรอล
พักผ่อนไม่เพียงพออันดับแรก
พักผ่อนไม่เพียงพอพักผ่อนนานเกินไป เยอะไปวันละสิบชั่วโมง
ล้างมือกับนอนลายกับลายปวดแล้วมือบ่นอนกับบ่นอนเลยกับมี่
มีจ้า
พี่จะต้องระวังตัวเองอะนะ
โอ้ยฉันรักตัวเองที่สุดค่ะ
เออเธอไหนอายุยังน้อยเธออายุยังน้อยเฉยสันสภาพเถาแล้วซื้อค่ะ
ฉันนอน กันนั่นแหละค่ะต้องยิ่งต้องรีบนอนพักผ่อน
เธอยิบซีนเด้อสันยังเลยมาก
กินน้ำหลายๆสิไม่เอียง
จะห้าสิบแล้ว
ขนาดสิแบบมันสะสมมากกับสิเด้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  สาวโสดบอสต้องเข้าใจผู้สาวนะครับ โสดอยู่ โสดอยู่โรงพยาบาลไหนไม่เห็นทีนี่
บ่ได้
ความดันสูงระวังสโตรกนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ
ตะวันแดงบ่ได้เงินฉันอีกดอกค่ะปิ้นครับก็บ่ได้เงินฉันดอกค่ะ
ฉันก็เป็นอาการนี้ฉันก็เป็นดูอยู่ย่ามฉันกินหลายๆแล้วมัน บุบบุบบุบเมื่อตื่นมามันรู้สึกจะกินเนี่ย
ตะวันแดงไม่ได้เงินไปไงนก
ฉันก็เป็นนะ
กินเหล้าเหรอ
เวลาเวลาไปไปดื่มไปดิ้งมาเราตื่นขึ้นมาฉันวิน
หนูก็เป็นเหล้าสั่นด้วยนะสั่นสั่นว่า
มันสั่นเลย สั่น
สั่นอีหลี
สั่นสั่นตาย
อันนี้ฉันก็ได้เป็นเพราะว่าเรา
โอ้ยแม่ไม่เป็นก็เป็นเพราะว่าหรอก
เพราะฉันไม่ได้นอน
ก็ทั้งเหล้าทั้งไม่ได้นอนจ้าคุณหนู
ก็ไม่เป็นเพราะเราเราเพราะว่าน้อยแต่โลดเดียวกันล่ะ
หาตื่นมากกินได้ มันสั่นอีหลีเวลามันมันสั่นมันไม่อยากกินอีกแล้วตลอดชีวิตเราต้องไปกินนอน
สั่น ฉันก็เป็นอยู่นี่นะสั่นแล้วก็หายใจไม่อิ่มเราต้องไปกินข้าวลงมันจะหาย
ต้องไปใช่ต้องไปอะไรกินปากอะ
แต่นู่นไปฉันกินฉันกินแต่ก๋วยเตี๋ยวได้
กับก๋วยเตี๋ยวกับอหย่างกระซัง
กินแล้วก๋วยเตี๋ยวก็ลูกชิ้นเท่านั้น
กินได้เขาอหย่างเขาไปในร่างกายแต่จากกินแต่ผักแต่หยังมันก็ได้ว่าคุณสิสุขภาพแข็งแรงกับกินแต่ผักแต่หยังก็นอนอยู่นี่เลยเห็นบ่ นอนอยู่นี่
เอ
ยา
ออีบ่เคยนอนโรงพยาบาล
ยา กินยาหวานบ่ ข่าวยาหวานอะไรไหม
พูดบ่เคยได้นอนโรงพยาบาลค่ะ
ฉันนอนไม่ได้ฉันก็เลยบอกคุณเนี่ยแหละจ้าคุณกุหลาบพีช
ฉันเท่าแล้วฉันเขาจะเตือนเนี่ยใส่ประกันแน่พ่อแล้วเด้อบ่เอาแล้ว
เออก็แล้วแต่กับเจ้าเลือกแต่เจ้า
แล้วประกันก็ มืออื่นแค่มีใบนึงกับ แพงแพงกว่าโรงพยาบาลกรุงเทพเด้ แพงกว่า
บอบบี้ก็ดูแลสุขภาพดูดูพี่น้อง
บอกเจ้าไปดูแลสุขภาพเจ้าไปใส่เงินใส่สร้างบ้านติ
ควายนะ ควายนะผ่านผ่านทำงานหนักมาแล้วผ่านผ่านต้นปีมาเนี่ยคือสุมือนี่สบายวันหยุดจะว่า ถามผมมันคือวันหยุดหลายแท่ สุมือนี่มันหยุดได้ได้เดือนนี้เดือนมิถุนายนวันหยุดหลายแล้ว
ตั้งเอาหรือว่ามีงาน
มิถุนา
บ่มิถุนาเดือนนี้เดือนว่าเออพฤษภา
พฤษภา
ไม่มีงาน
มันก็ว่างมันก็ว่างหนึ่งวันสองวันก็ เบียร์ที่ชีวิตนี่เด็กกับเขาซ้อมเขากับไม่ได้ซ้อมเลย
ไปตั้งประเทศเองเลยลูกแล้วมันละมาเมื่อใด
ลูกเขาเขาไปโรงเรียนแล้ว
เรียน
เขาจะเข้าโรงเรียนแล้วหรือเปล่า
เขาแล้ว
เออ
ไม่ใช่โรงเรียนหรอก
ต้องกินน้ำเปล่าเยอะๆเช้านี้ตื่นมากินน้ำเปล่ามือละขวดของไงกว่า
อนุบาล ฉันก็กินค่ะ
กินอีหลีบ่เวลาหานี่เราก็กินอีหลี
บ่แม่น ปกติก็กินน้ำเปล่ากับนมอยู่แล้ว
ขัดว่าแม่ก็บ่กิน
อันนี้ของฝากจาก เอฟ ซี วันนี้
อืม
โอ้ยห้องนอนพิเศษ วี ไอ พี ดุจบัลลังก์โรงแรม มีคนเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร
มีคนพักอยู่ไปเหี่ยวบ่
จะไปเที่ยวอย่างเนาะไม่ได้ไปเที่ยวอย่างพี่น้องไม่มาอยู่นี่ก็คนก็ดูแลเดี๋ยวล่ะ
เอ้ย
แม่นกพักใจนะคะแอลกอฮอล์ไม่ต้องพักก็สั่ง
มักเบา ไม่ได้นอนบ่แล้ว
โอ้ แว่นปิดยังมากเบาเนี่ยบอกคือน้ำเขาไหล
เพอเจอรูปแต่ละรูปที่มันออกมาเนี่ยฉันไม่รู้จักเขาเดินจากกันแค่นั้นแล้วก็
ก็เลย คือน้ำเขาไหลก็เลยเป็นตอมใจ
มูวี มาเขา
พักเจ้าของนั่นล่ะ
ไม่ได้เป็นย้อนนอนบ่เห็นดอกมาเขา
ไม่บอกไม่บอกหมอหมอมาดูนะต่าง อยากเข้ามาเรียนมา เธอเศร้าเผลอเมื่อฝัน
อยากตาเป็ดร้านสวม
หายแล้วมือกับมือกับไปร้าน ตะวันมือกับไปตะวันแดงอีก
บอกไปใส่จ้ะ ตะวันแดงไม่ได้เงินฉันอีกค่ะฟินขาวก็จ้ะ
ก็ ก่อน
อหย่าง
ก่อนที่จะวางบ้านก็ไปกับชินจังมาส่งไม่ใช่หรอ
ก็รู้จักกันไหม
เออเมื่อนั้นหลักเราก็ได้กันมากกับ
เออ
ได้ได้รวดมือไปอาละวาดย่างก๋วยเตี๋ยวกันนั่น
มันนี่ก็แฟนแฟนไอ้อ่อยมือบ่แม่นแฟนไอ้อ่อยมาส่ง ผู้เสื้อขาวน่ะที่ว่าอยู่นอร์เวย์น่ะ
ก็นั่นล่ะ
แฟนคนรู้จักเนี่ย
ซักผ้า อยู่บ้านมันก็เป็นอย่างดอกไล่สดขายของ ถึงแล้วเหรอครับถึงแล้วถึงขอนแก่นแล้วพี่น้อง หมู่บ้านอยู่กรุงเทพแล้วก็หมู่บ้านอยู่ขอนแก่นแล้วมือเศร้าก็อยู่ขอนแก่นแล้วไปกรุงเทพแล้วกลับมาขอนแก่นอีกค่อยก็ได้ ขวดเล็กห้าขวดทุกวันนะคะเขาบอก อย่างขวดเล็กห้าขวด คอยกินวิตามินทุกมื้อเลยเตือมาก วิตามินที่แบบเป็นเป็นขวดนะเป็นเป็นฟูนะ
แล้วบ่ได้กินสีชมพูบ่
กินซูมือกินไปซูมือทั่วไปที่
ไม่ได้ลงน้ำตาล
แม่นกอาการแบบนี้มักผู้บ่าวเด็กน้อยจริงๆนะจ๊ะตอมใจจ้า
ป้า น้ำตาลมันเศร้า เฟซบุ๊กเธอขึ้นแดงบ่เขาว่าบ่เป็นขึ้นแต่แม่เด้ขึ้นเต็ม
บ่จ้ะ
ก็พี่หนุ่มเป็นซีเรียสประสาทยัง
ซีเรียสขึ้นมาสั่นยันบ่ได้เงิน
ยังว่าอะไรเงิน ก็เล่นเป็นแล้วก็
แต่หนูไม่เคยเป็นเลยนะ
บ่เป็นบางคนเด้ขึ้นแดงเลย
พอเป็นมาสามสิบปีไม่เคยขึ้นเหลืองขึ้นเขียวขึ้นเลย
บอกขึ้นแดงอีหลีเอ้าเฟซบุ๊กเป็นอีหยังเฮ็ดจังไดล่ะสูหาเงินได้ล่ะก็เฟซบุ๊ก
ไอแล้วปอดแม่อ่อนแม่อ่อนว่าปอดเป็นไงบ้างปอดหมอไม่ปกติ
วันเอ็กซเรย์ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร
ส่องกล้องไปละ ต้องปวด
น้องเอา
พอ
วิเชียรไทเลอร์
พอนันตัดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเหมือนต้องมา
มือต่อมากับเงี้ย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 
ไม่เป็นอะไรเหมือนกันแต่สัปดาห์ต่อมา
แต่ว่าเสียแล้วเพิ่นเอายาฆ่าเชื้อที่แบบเป็นเม็ดให้อยู่แต่ฆ่าเชื้อไปทุกวันนะ เขายาลด
ขาเสียอยู่มันก็อยู่ นอนอิ่มไม่มีอะไรถ้านอนนอนนอนเพียงพอไม่มีโรคถามหา
โอ้ยนอนไปนอนมันยาวไป
นอนพักเยอะๆหยุดดื่มเหล้าก่อนนะจ๊ะ
เนาะแต่แล้วมี
นอนแล้วไปอลาด
งดดื่มแอลกอฮอล์ค่ะคุณกุหลาบทิพย์ บอกอย่างอีกแล้วสิว่าเอาเงินทองอีกแล้วจะสุขภาพแล้วมือแรกเบิร์ดเขาโรงพยาบาล
โบมาเศร้าห้าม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 
มื้ออื่นไปซื้อไว้มา
ไวน์
จ้า
แอลกอฮอล์งดก่อนไวน์ก็ได้ไวน์ก็ยังดีกว่าอย่างอื่นอยู่ถ้ากินไวน์มันก็ยังดีกว่ากินอย่างอื่นสำหรับฉัน เพราะว่าฝรั่งเรากินมากกับอาหารตลอด
เต้เบิ่ง
แต่ว่าเบียร์กับ
กินละสามขวด
รีเจนซี่น่าจะงด
ไม่ได้จ้า
วอดก้างดเพราะว่าไม่งั้น น้องจะมาอีกหนึ่งรอบ แม่เราต้องกินข้าวเยอะนะคะปกติเห็นไรสุดกินเขาเลยตอนอยู่เมื่อหรอไรสุดกินเขาทุกมื้อแล้วป่ะ ตอนอยู่ฟินแลนด์ไลฟ์สดกินข้าวทุกวันแต่มาอยู่เมืองไทยนับครั้งได้ไลฟ์สดกินข้าวนะ ดื่มน้ำเยอะๆอยู่โรงพยาบาลขอนแก่นล่ำบ่เคยมาอยู่เซนพี่น้อง
แม่หนองเคยมารักษาพี่ใหม่เคยมานี่
ดีป่ะล่ะคุณว่า
ก็เขาก็บ่ไปมื้ออื่นแล้วเขาก็มา
จ้า
วางสอนน้องกัน เป็นดีเขามากด้วยจ้าว่าอยากมารักษามันเป็นอย่าง
หมายถึงรักษาดีไม่ได้หมายความว่าดีจนอยากมาอยู่ พี่ใหม่กับว่าผมก็รักษาที่นี่แหละของ
ไม่ไม่ไม่มาหรอบอก
ถ้ามาขึ้นเนี่ยพี่แม่น้องกับแล้วก็พาตัดอยู่นี่แหละ พาตัดเนี่ยแล้วก็พาอยู่นี่เด้
อืม ก็ได้เปลี่ยนแบบนั้นกับทุกคน
แต่เขาดูจากเขาโรงพยาบาลอยู่เมื่อไปสิคือน้ำตาอยู่กรุงเทพสามสี่เทื่อ
ป้าฉันบ่เคยเขาโรงพยาบาลนะคือเป็นคนมานี่เคยเขา
โควิดจ้าเธอเดียวไอ้
เออเขาเขาแบบรถรถนี่เพิ่มมาหลับอยู่บ้านเลยจ้า
แต่ว่าร่างกายไม่เป็นไรนะตอนนี้
แต่มันก็บ่ได้มีโอกาสว่ามีอากาศอย่างว่ามันบ่ ได้ซักได้ดิ้นได้อหย่างบ่
บัว
บ่มีอย่างเท่านั้นล่ะ
ก็เป็นไข่ซื้อ
แค่ว่าตกแค่ว่าตกใจจังซี่บ่
เป็นไข่ซื้อก็มาหลับไป
เราไปก่อนหมู่
โอ้ตัวสิแตก ตัวแตก
น้ำตาเขานอนจนเบื่อแล้วโรงพยาบาลเขานอนแล้ว
ทำแล้ว
เออเขาหลายเทื่อแล้ว
ใช่ประกัน
โรคสมองอันโรคอันไม่กินอย่างมันจะกินมันนะไม่จะปวดหัวบ่มีอย่าง
ปวดหัวอีหลี
สมมติเขาว่าปวดน้อยให้งานพี่ขากูเป็นปวดเนี่ย
ปวดอยู่ก็ปวดอยู่บ้าง
ปวดอยู่มันก็จมอยู่มันก็กินยาแก้ปวดเลยเนาะได้นอน
ก็ไม่ได้ปวดจนแบบว่าเขาโรงพยาบาลไง
เนาะ มันต้องอาการไหมว่า
กับกับมีอยู่แล้วแต่
มันก็ไปสแกน ร่างกายวะ
อืม ก็จะการสมองว่ามี ว่ามีสมอง
มันไปอยู่ฟิล์มขาวมันก็เลยบ่ป่วย
จะป่วยเก่า
เดี๋ยวมันก็จะป่วยแล้วล่ะเจ้านี่
ป่วยดอก สมัครหรือว่าตำรวจ
ยังไม่อยากไปว่าไปบอกเจ้าของอันนั้นเศร้าบอกมักผู้นั้นผู้นี้
มักเขา
ตื่นมาไม่ยังให้แต่กูทายคลิปว่ามักเขามักเขาอยู่แต่มึงเก่า
มาคอไลน์
อ๋อก็ฉันบอกให้เธอทายเอาเงินเอาข้ามแม่
เออได้เขาโรงพยาบาลนี่เลย
ความหวังดีของฉันแม่ เธอจะไปห่วงอะไรอย่าง
เมื่อเช้าอยู่อันเมื่อเช้านี้อยู่
กรุงเทพ
กรุงเทพไม่ใช่อยู่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็บินไปกรุงเทพแล้วก็กลับมาขอนแก่นอีก
งานในอย่างกรุงเทพ
ไปนั่นเอกสาร
สิไปฟินคลับกันบ่เนี่ย
แม่น ไปประชุมค่ะสังคายนาฟินครับ ระบบ ทั้งชุด เอากินนมแบบนี้น้องขอกินนมไปด้วยแบบนี้
มันเจ็บแล้ว เอวหัวมาสั่นสันสันหาสัญญาณใดได้จะเห็นเฟซบุ๊กมันสีแดงคุณยาย
มันคือหลายคนอยู่ ขอความมันดังบอกมันไม่ไม่เหนียนเนี่ยขอความเตือนมันเป็นไหวเป็นไหวบอกมันมันสอบเตือน
เออ บัวไม่ได้ตั้ง
มันดังมันดังมันมันดังไหม
ฉันยังไม่ได้ตั้งไว้เลยแล้วก็คนยูดอนกับแม่จังหวัดหนึ่งแม่นบอก
มันกระดังมันคือหมอใช่ป่ะประเทศไทย
แล้วฉันไม่ได้ตั้งไว้ไหม ต้องต้องโหลดเปล่า
เอาปิดไปเพื่อคำปิดสัญญาณมือถือมันบดัง กล่องมันคือหมุนไปหรอ ไม่ได้ป่วยจ้านอนไม่อิ่มจ้า อย่างนี้
กระดาษที่ถูก
อ่าที่ชุดเงินเป็นยี่ห้อเขาแล้วเนาะ
แม่เขาเคยบรรลุเคยเขามา
ทุกอย่างเป็นของเขาหมด อันนี้แบรนด์จากอะไรอยู่ออฟฟิศกับเพื่อนออฟฟิศหลายแห่ง เต็มอยู่ออฟฟิศพี่น้องเขากินแบรนด์
ออฟฟิศก็
ใครใครว่าป่วยยามาเปลี่ยนเขากินนี่ซุ้มมือเขาเลยบุ้งซุ้ม
ไอ้ กินมาทุกเมืองมันก็เหมือนเองล่ะ
เต็มตู้เย็นอยู่ งานอย่างกับวิตากระเช้า จิบเบา